เตี้ยค่ะพี่เตี้ยหนูไปเล่นอะไรมาเนี่ยฮะ เนี่ย พี่โก้มีพี่โก้ให้อยู่ เอาพี่โก้เปล่า เนี่ยพี่โก้ อันนี้หน่อยเล่นอะไรมามอมแมมเนี่ยฮะ ไปลงทุ่งมั้งอะอ่ะนี่มา เดี๋ยว อ่ะมา หนาวไงตากแดด เอ๋ต้องป้อนยันปากปะ ต้องไปป้อนต้องไปป้อน ต้องไปป้อน <laughs> ยังเรียบร้อยเลย อ่ำ ดูดู ดูดูดู มดกัดไง มดอะไรมดไฟ มดไฟ อ้าวทิ้งปิโก้เลย จะไปกาแฟด้วยมั้ยเอ้ยเยี่ยวใส่รถพี่อะแหมป้ายทะเบียนพอดีเลยนะจัดเต็มๆเลยนะรางวัลที่หนึ่ง ดูดูดูตามตามพี่ <laughs> ดูสภาพค่ะ <laughs> ไปเล่นกับใครมาพี่หลงพี่มีไง ฮะหนอ ไปเล่นกับใครมาไปเล่นกับใครมา ลมมาอีกแล้วลมฝนมาอีกแล้วไปไหนอ่ะจะไปไหน ฮะ พี่หลงไปไหนหืม เดี๋ยวพี่หลงไปไหน ไม่พี่หลงไม่มา ไปไหนอ่ะหืม เดินไปไหนไปไหนไปด้วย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  ไอ้ไปเนี่ยอ่ะ งั้นให้หนูมากิน ต้องจิ้มนมไงหรือกาแฟโอวัลติน <laughs> เดินดูดกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก เอ๊ะ ดูดู ไปไหนลงทุ่ง เอาลวดน้ำ ข้าไปกินในทุ่งเลย <laughs> ไปกบฝั่งไว้ไหนซ่อนซ่อนซ่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเก็บเดี๋ยวก็มาเก็บไปขุดกบ นู่นลงไปกินนู่นนู่น <laughs> โอเคค่ะมาดูพี่เตี้ยมอมมาเลยค่ะ ดูดูดูลมดีลมดี <laughs> ชอบชอบเขาเลย อ้าพี่นี่อ่ะ พี่นี่ออกไม่ได้ดูฝีมือพี่นี่เขา ฝีมือ ฝีมือใครฝีมือพี่เพชร ดูสภาพพี่ตาย โอ้ฮะ <laughs> จับไอ้จก ใครใครทำฝีมือใครฝีมือหนูป่ะ ฝีมือหนูป่ะ ฝีมือพี่เพชรเองครับ พี่ตายเลยหูหักเลยค่ะต้องหยอดกาวแต่เช้ากันค่ะ เดี๋ยวต้องหยอดกาวกันค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะไม่ไปไม่ไปเนาะสวัสดีท่านผู้ชมนะอึ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บเมื่อเช้าออกแล้ว เดี๋ยวไปเตี้ยมา ห้ามนะจุ๊บนะจุ๊บท่านผู้ชมนะจุ๊บจุ๊บ อากาศดีค่ะฝนฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว โอเคค่ะ มามาชมพี่เตี้ยมอมแมมมาเลยกับพี่เพชร <laughs> ยามเที่ยงเที่ยงนะคะ แบบบรรยากาศฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจช่องเมนูแมวด้วยนะคะ พามาดูต้นไม้ยามเที่ยงนะคะก่อนทานอาหารกลางวันกัน สวัสดีค่ะ